ตำรวจครับ GTB มีแคปครับ GTB มีแคป
มีแคป
ตำรวจ GTB ไอ GTB สีขาวมีแคปไอ GTB สีขาวมีแคปตำรวจ GTB สีขาวมีแคปไล่จับมัน ตำรวจยิงล้อมันตำรวจยิงล้อมันยิงล้อมันตำรวจยิงล้อมันไอ GTB สีขาวมี ไอ GTB สีขาวมีแคปคุณตำรวจไม่ใช่ล้อผมโอ้โหคุณตำรวจเป็นคนแบบไหนวะ อะไรหลังจากนี้ย่าต้องมาจกแคปกับพี่แล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่ต้องหาแคปส่งแก๊งย่าก็มาช่วยพี่จก
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เอาที่ย่าว่างนะว่างค่อยมาช่วยนะไม่ถ้ามีอะไรทำไม่ต้องนะ
ไม่ก็อยากรู้ว่าเอาหมายถึงแบบอาทิตย์ละกี่วิ แคปอะไรก็ได้เหร
อย่าทำเหล็กทำทองให้พี่ย่าจะมีเวลามาจกแคปเหรอ
นี่
เป็นคนเหล็ก Terminator เหรอ
แคปอะไรก็ได้เหรอ
แคป A แล้วก็ B
A C D E F G
ไม่ใช่ท่อง อย่ามาตลกแล้วว่าลอยกระทงก็ไม่ได้เจอ
หมดแล้วเราเพียงไง
แล้วพี่ติดต้องทำไอ้นี่ไง
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีครับ
โสดไหมครับ
สวัสดีครับ
เอ้าโสดอย่างนี้ก็จีบได้ดิ
จีบได้ครับ
อย่าว่าเฮียชม
พี่เฉินตัดดิ
ครับผม ไม่ก็ยังอยู่ยังคุยกันอยู่ยังเรียนรู้นิสัยอยู่ เขาบอกเขาชอบใช่เขาบอกเขาชอบผู้ชายเลว
ถึงมหาลัยเลยปะเนี่ย
ไม่เขาบอกเขาชอบผู้ชายเลวชมหลายทีแล้วเรื่องอะไรเนี่ย นี่มาให้ดิสปะเนี่ย
ชอบผู้ชายเร็วๆ
ใช่เขาบอกชอบผู้ชายเร็ว
โอ้งั้นเหมาะละพี่เฉิน
เบอร์หนึ่งเลยนะนี่คนนี้นี่
ใช่พี่กำลังหาวิธีทำให้เขาร้องไห้อยู่
โนหนึ่งในวันซิตี้เลย
ไม่ต้องพูด
ของแปลกนะ
ไอ้หลอไม่จกเหรอ
จบแล้วครับจบ
แล้วเหรอ โอ้ยอยากเกือบตายแล้วกู
คันนี้ครับคันคอเมดครับคุณตำรวจ
ไม่ใช่เฮ้ยเบา
ๆคอเมดมีแคปครับคุณตำรวจคอเมดเพิ่งออกจากแคป
ไม่เป็นไรครับคุณตำรวจไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรตำรวจครับ GDP มีแคปครับ GDP มีแคปตำรวจ GDP ไอ GDP สีขาวมีแคปไอ GDP สีขาวมีแคปตำรวจ GDP สีขาวมีแคปไล่จับมัน ตำรวจยิงล้อมันตำรวจยิงล้อมันยิงล้อมันตำรวจยิงล้อมันไอ GDP สีขาวมีไอ GDP สีขาวมีแคปคุณตำรวจไม่ใช่ล้อผมโอ้โหคุณตำรวจเป็นคนแบบไหนวะ
เอาก็คุณเฉินบอกให้
ไม่ใช่ผมหมายถึงไอ GTB โอ้โหไปซ่อมอีกยาวเลยคุณทีนี้
เลยครับเลือกเลยครับ
คุณตำรวจเป็นคนแบบไหนวะน่ะ
นานๆที่จะไล่พี่เฉินนะครับ
ไม่ใช่คือคุณตำรวจไม่คือคุณชนผมไม่เกี่ยวกับผมสักนิดผมเพิ่งมาแถวนี้คุณชนผม
ขอคนตัวได้ไหมครับ
โอ้โหคุณตำรวจคุณจะคน
เขาไม่ยอมให้คนตัวด้วย
ไม่เกี่ยวกับผม
ใครคนตัวด้วย
มีพิรุธครับ
ไม่แล้วปัญหาคือคุณตำรวจยิงล้อผมเพื่อผมถามกันยิงล้อผมเพื่อ ไม่ใช่
ผิด
คันผมหมายถึง GTB ครับโอ้โหล้อกูไปแล้วเนี่ยขอโทษครับด้วยคุณตำรวจขอโทษล้อหายไม่ได้ถามจริง โอ้โหเป็นคนแบบไหนเนี่ยเวลาเจอคนแปลกหน้าแล้วเอาปืนยิงล้อเลยไง ไม่ใช่ผมไม่ต้องจ่อผมไม่ใช่โจร ไอ้คันที่จกก็ไม่ยิง
ได้ไหมครับคนตัวได้ไหม
ผมมาจากพื้นที่สุ่มเสี่ยงหรือไงเนี่ยผมถามเนี่ย
คุณตำรวจชน
ผมถามจริงผมไม่ได้มาจากพื้นที่สุ่มเสี่ยงคุณจะมาค้นตัวผมทำไม
ไม่เราเพิ่งออกมาไงเพิ่งออก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผม
คุณตำรวจรู้ได้ไงว่าเพิ่งออกมายังไม่ได้ไปเลย
เออเอางี้คุณตำรวจเป็นคน GDP สีขาว
เพิ่งออกมาจากแคมป์
อยู่ในระยะครับอยู่ใน
ยังไม่ได้พูดเลย
เลยมีคนพูดเมื่อกี้
โอ้คือใครพูดตำรวจก็เชื่อมาเถอะ
เอางี้ครับขอค้นตัวได้ไหม
ได้ผมให้ค้นตัวได้
ได้ลง
แต่ปัญหาคือคุณตำรวจยิงล้อผมอันนี้อาจจะรับผิดชอบยังไงเอาผมถามก่อน
ครับคุณตำรวจ
เอางี้ครับถ้า
ถามก่อน
ค้นตัวแล้วมีเนี่ย มาเชิญก่อนว่าอยากเล่นหรือเปล่า
คุณตำรวจยิงล้อผมไปแล้วตำรวจมาบางขนาดนี้ให้ผมเล่นอีกเหรอเนี่ยถามจริง
ให้ไปอู่
โอ้โหมากันเยอะแยะวะนะ
แล้วมากันซะเพียบเชียว
จาก4ตอนนี้เป็น3
ได้งั้นเจอกันที่อู่มาดิ เราจะรอดจริงเหรอนี่
ไม่น่ารอดตั้งแต่รถแล้ว
เล่นสล็อตผมเลยเป็นงูเลยอย่างผมแตกไม่ต้องตกใจ ถ้าทำคนจะหนีมั้ง ตอนยิงล้อก็ไม่ถามกูสักคำ
ข้างหน้าเนี่ย
โอ้โหที่เราทำคดีอะไรแบบวะเนี่ย
ไม่น่าจอดคุยอะเอาจริง
นั่นแหละดิ โอ้ยแล้วล้อกูก็หมุนไม่หยุดเลยวะ เหี้ยมาแต่เยอะ พี่ได้กลิ่นว่าเราอยู่คุกไปครึ่งตัวเนี่ยตอนเนี้ย
ย่าว่าน่าจะแบบว่าเกินครึ่งตัวแล้ว
โอ้โห
โอ้โหแล้วอะไรอะขบวนเสด็จปะเนี่ย
นั่นดิขบวนเสด็จปะเนี่ย แล้วรถก็หมุนเก่งเหลือเกิน
พี่ต้องเรียกกำลังเสริมแล้วไปตู้ไปดู
โอ้ยรถกูจะหมุนอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
เล่นกันมั้งสงสัย
แล้วเฮียอะไรขับผ่านมาสัตว์ล้อแหละเฮียตะโกนบอกเขา ยิงล้อกูเนี่ย
แลกรถไหมพี่แลกรถไหม
เขาคงให้แลกมั้ง คุณตำรวจครับไอ้พวกคุณตำรวจเฮียอะไรช่างครับช่าง ซ่อมครับซ่อมช่างยางผมแตกครับยางแตกฮะคันนี้ยางแตกฮะยางแตกล้อหนึ่งฮะ
ไม่มียางอ่ะเดี๋ยวนะ
ไอปีเลเวลปะ
มีสปอร์ตได้ซ้อมมันบ้างไหม
พี่เขียวไม่เขียว
ไอหรอไอจอนเลเวลปะ เลเวลปะ
เอาดิเอาดิ
มาได้ไหมมึงเอามึงอัดให้ถึงกันเถอะรถมึงอ่ะ
เลเวลนะ เขายิงล้อกูดิ
เดี๋ยวสกัดให้เดี๋ยวสกัดให้เดี๋ยว
อะไรอ่ะมันไม่ให้เล่นหรอกคันนี้
เลเวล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 ไม่เขาไม่ได้เจอกูที่จกไอสัตว์เขาว่าเขามาแล้วเขายิงล้อกู
เอ้าแล้วเขายิงได้ไง
เชี่ยหรอไอสัตว์
อะไรพี่บอกให้ยิงเลยยิงเลยเขาก็ยิงเลยไง
กูบอกให้ยิงล้อมึงสตีน ฮัลโหลครับ
เสียงดังมากเลยอะ
พอดีคาเมลอนอ่ะมันจะ เขาจะห่อสองคนที่เรเบลอ่ะ
ใช่หรอ
ตีตำรวจ
ล้อเขาตำรวจล้อ
เขาจะตีตำรวจเหรอ
คือใช่คาเมลอนตอนนี้มันจะห่อสองคนที่เรเบลก็คือมันจะสู้กับตำรวจ มันจะเอาหายเลยไง
โอ้เอามาหิดว่ะ
แต่เราเอาเราอะยังไง
เรารอปล้นธนาคารเลยดึงตำรวจให้บอกเขาเลย
โอเครู้เอ้ยเราต้องให้ตำรวจมานี่ก่อนดิ
นี่ตอนนึงตำรวจกำลังไปเดี๋ยวกำลังลากไปให้อยู่ลุก
ใส่ยาง
เนี่ยตอนนี้มันอยู่ตู้ใหม่กันเพียบเลย
โอเครอตู้ใหม่ใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วใส่เรียบร้อยแล้วเก็บค่ายางให้หน่อย200
สวัสดีครับพี่ชมพู
เดี๋ยวค่ะน้องชาย
สวัสดีครับพี่สาว
เฮ้ยเลเวลใหม่เลเวลใหม่นะเลเวลใหม่นะเลเวลใหม่นะ
โอเคพี่ตามนั้น
เท่าไหร่นะครับช่าง สวัสดีครับเท่าไหร่ครับช่างเท่าไหร่ครับ
อันไหนคะ
เจอกัน
ของผมยางครับยางแค่ยาง
200
เอาครับ
กระเป๋า133ขอบคุณค่ะ
พี่เฉินพี่เฉิน
จ๋า
พี่ว่าตำรวจเขาแค้นอะไรเราเปล่าวะ
นั่นน่ะสิ ทั้งที่เราก็ขับออกมาของเราดีๆนะ ความยุติธรรมไม่มี มาคุณตำรวจพร้อมแล้ว
โอ้โห
โอ้ยตายแล้วกู เฮียแล้วกู แม่เลี้ยวยากแล้วทีนี้ไปกันใหญ่แล้ว ชิบหายแล้วรถเลี้ยวไม่ได้ว่ะย่าอุ้ยเฮีย
ซ่อมได้นะย่ามีกล่องซ่อม
โอ้ มากันสบานเลย อือหืออือหือ
ประเด็นคือพี่ต้องออกจากไอ้ตรงที่มันวิธีการนี้ก่อนไหม
มันออกไม่ได้รถไม่มีแรง
ออกข้างหลังออกข้างหลัง
โอ้ยใจเย็นครับเดี๋ยวซ่อมครับเดี๋ยวกล่องซ่อมนะ
มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
ไม่ใช่นะครับพูดผม
นั่นมันโจร
โอ้ยคุณตำรวจเราไม่มีแรงผมซ่อมเลยก็ได้
เอากล่องวะ
มีกล่องไหมพี่
มีกล่องมี โอ้ยแต่ผมถอยรถออกไปก่อนได้ไหม
วนออกมาก่อนดิค่อยท่อม
ไม่มันไอ้นี่ไม่ได้มันถอยไม่ได้แล้วรถมันยางมันแตกรถมันโคเมนมันขับได้ที่ไหนล่ะ
ตั้งลำแหละ
ตั้งลำต้องตั้งลำต้องตั้งลำ
คุณตำรวจขอตั้งลำก่อนได้ป่ะครับ
คือมาอีกวะนะ
ยางผมแตกผมถอยออกไม่ได้อะ
ตำรวจให้เหรอครับตำรวจใจน่ารักใจดีใจดี เพียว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 
ขอตั้งลำก่อนนะขอตั้งลำนิดนึงฮะโทษครับโทษครับเจอตรงถนนเลยฮะรอตรงถนนเลยฮะ
เข้าเมืองเข้าเมืองยาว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 
เอาเลยไหมฮะเอาเลยนะฮะ
เข้าเมืองยาวเข้าเมืองยาวพี่ยังเข้าเมืองอยู่แล้วเขาไม่
มีคนสกัดให้อ่ะ
รอดยากอะ เยี่ยมไปเหรอเยี่ยม ย่าพี่ว่าเขาน่าจะบุกนะย่าระวังนะ
โอเค
คิดว่าเราน้อยอะ หลบเลยไปรถหลบแล้วหลบแล้ว เอ้ยเขากลับแล้วกลับแล้วรอดตายรอดตายกูรอดตายรอดตาย
มีคนตามมาเปล่า
ไอ้หลอเขาตามมาปะเนี่ย
เอา
พี่จอนชนลอยเลยอะ
เก็บก่อนเอาไปเก็บก่อน
ไอ้หลอจะเข้าว่ะเฮ้ยเราน้อย
เดี๋ยวเราที่เอาโปะมือก่อนได้เดี๋ยวเอาที่แก้มือไปเดียว
ไอ้หลอเขาจะเข้านะ
พี่ผมเอาที่ปล่อยมือมาแล้วนะผมที่ปล่อยมือแล้วนะ
เออแต่เขาจะเข้านะเขาจะเข้าเขาจะเข้าเขาจะเข้า
ตำรวจเจ้านะ
ลุกเตรียมตัวตำรวจจะเอา
โอเคครับครับเราอยู่บนอ่ะพร้อมศพอ่ะ
ใครอยู่ในตู้เล่นได้นะครับเล่นได้นะ
เฮ้ยเขาเอาว่ะ ระวังนะ
ถ้าพูดตรงๆอ่ะเอาไม่เอาไม่รู้อ่ะแต่ถ้ามึงออกไปตอนนี้แบบออกไปทางอื่นอ่ะได้อยู่นะ
ไม่กูจะเอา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 
จะเล่นใช่ไหม
พี่เอาเอา
ไม่เพราะว่าเรามีสิทธิ์จะปล้นธนาคารมึงรอก่อน
ได้
มึงรอเลยมึงรอเลยมึงรอไฟเลย
มีแป้งเด็กอ่ะเอาออกมาใช้ไหม
ไปโปะหน้ามันนะปีเตอร์ดีเหมือนกัน
หน้าแล้วแอนิเมชันอ่ะ
ใครพิมพ์อะไรวะ
อยู่ไหนครับ
ชมหน้าผมไม่เบล
คาเมรอนอุ้มแล้วคาเมรอนอุ้มแล้ว
ใช่เหรอ ใครพิมพ์อะนุกเหรอ
ครับอยู่ไหนครับ
ใช่มีคนพิมพ์แทรกเมื่อกี้ว่าคาเมรอนอุ้มแล้ว
เออใช่ครับเราอุ้มแล้วอยู่ที่นี่ เดี๋ยวตัวปล้นธนาคารดีกว่าปะ
ปล้นธนาคารไหมพี่งั้น
ปล้นธนาคารดีกว่า
ปล้นละ
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ไปเถอะเดี๋ยวปล้นธนาคารดีกว่าปะ
ไป
ไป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  เจอบ้านนะพี่เฉินนะเจอบ้านพี่จอน
เออเจอบ้าน
เฮ้ยเจอบ้านรีบปล้นธนาคารดีกว่าไปเร็ว
ไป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 เลยไปเลยไปเลย
ไอ้จอยฝากพิมพ์ลงดักแชทด้วยว่าปล้นว่าไอ้นี่เก็บวุฒิด้วย
เออปีเตอร์
เฮ้ยกูเก็บแล้วกูไปรอนี่เลยว่ะ เก็บวุฒิก่อน
อีกอันหนึงเดี๋ยวโอนให้ครับ
นะครับ850ครับ
ไวเลยไวเลย
ได้สั่งข้าวไหม
สั่งไป3 อัน
โอเคครับกระเป๋า58
คาเมลอนบูยังอ่ะคาเมลอนบูยังอ่ะ
ครับพี่
บูยังครับแล้วบูแล้วอยากจะปล้นแล้วนะ
ใกล้แล้ว
ได้ครับ
เดี๋ยวผมบอกพี่โชว์ไปครับ
หือนี่คือยังไม่เริ่มเหรอ
จะเริ่มแล้ว
จะเริ่มแล้วพี่
หมายถึงว่าได้ตัวเข้ามาแล้วเหรอ
ได้แล้วครับ
เชี่ยเอามาหิดว่ะโอเคได้ลุยละ
เจอบ้านใช่ไหม
ไอ้นุกเก็บอาวุธก่อนเลยนุกเก็บอาวุธไปธนาคารใหญ่เลยธนาคารใหญ่ ย่ามาธนาคารให้พี่หน่อยสิ
ธนาคาร
เอาใกล้ๆก็ได้
อยู่ไหนอ่ะ
โคตรชอบธนาคารอยู่ไหน แล้วถ้าเป็นนึกด้วยนะเมื่อกี้
คืออะไรอ๋อพี่จะฝากตังค์เหรอ
ใช่ใช่ไม่ใช่พี่จะไปปล้นธนาคาร
อ๋อ
แล้วย่าก็เอารถพี่ไปจกปูนจกอะไรได้เลยนะ
มันอยู่ไหนอ่ะ ธนาคารมันอยู่ไหน
ย่า โคตรชอบรู้จักธนาคารใหญ่
มันไม่เห็นมีในแมปเลยดิ
ใช่แต่ว่ามันอยู่ตรงไอ้ทางไปฟู้ดอะจำได้ไหม
ทางไปฟูตรงนี้มั้ง
ตรงนี้มังเลยนะ มังก็คือไม่ใช่
มั้งแปลว่าพระ
โอเค มุกศาสนา นี่มาถูกปะเนี่ย
ถูก เชื่อใจป่ะ
ได้อยู่ โอ้ย แม่เลื้อยเป็นงู เริ่มไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยโอ้โหลืมมองทาง เสือกอยากจะอ่านแชทมากๆไอสัตว์เอ้ย
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.